ตำมะละกอมื้อเที่ยง ใส่ปลาร้านัวๆ อันนี้อ่อมเขียดน้อยนะคะ อ่อมเขียดน้อยใส่ผักนางเลิศ กับข้าวมื้อเที่ยงนะคะ ตำส้มตำ แล้วก็มีหน่อไม้ต้ม แล้วก็มีผักกระถินนะคะ
ไม้โซจะกินหรอบ่
มียอดกระถิน
ยอดกระถินอ่อน
ยอดกระถินอ่อนๆเนาะ แล้วก็อ่อมเขียดน้อย
แล้ว
มะม่วงสุกนะคะ นี่ อันนี้มะม่วงสุก อันนี้แม่พีเอามาเยี่ยมเมื่อวานนะคะ มันสวยเลยยังไม่กินค่ะ มันสวยเอาไว้ดูก่อน มันสวยแล้วก็มันน่ากิน แต่ว่าเอาไว้ดูก่อนเดี๋ยวค่อยกิน มามามากินข้าว ไปซื้อกับข้าวที่ตลาดก็ไม่มีอะไร มีแต่ของแห้งๆ มีแต่ปิ้งตับ ปิ้งหมู เดี๋ยวจะไปซื้อหมูมาไว้ทำข้าวต้ม ข้าวสวยก็ไม่มี ข้าวสวยก็ต้องไปสั่งซื้อ เพราะว่าแถวบ้านมันไม่มีขายเนาะ นอกจากเข้าไปในเมือง นอกจากเข้าไปในเมืองถึงจะได้ข้าวสวยเอามาต้ม แต่แม่ดาก็ไม่ได้กินส้มตำนะ กินแต่อ่อมเขียดน้อย พ่อบ้านไปดำนามานะคะ ไปแซมข้าวตรงที่มันไม่ออก ก็มากินข้าวเที่ยงที่บ้าน
คำใหญ่ๆก่อน
แซ่บปะ
แซ่บแซ่บ
มะละกอตำเองนะคะ เก็บสดๆจากต้นนะคะ ยอดกระถินก็สวยเนาะ สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดา แฟมิลี่นะคะ ชมพู่นี้ก็เห็นเป็นตลอดนะคะ เป็นแล้วเป็นอีก เป็นแล้วเป็นอีกนะคะ ไม่รู้กี่รุ่น แต่ว่ามันสูงเกินไปเนาะ เราไม่ได้ห่อนะคะ มันก็ร่วงหล่นนะคะ เป็นหนอนนะคะ แต่ว่ามันดกมากเลยนะ ทั้งหวานนะคะ ทั้งกรอบทั้งหวาน แล้วก็เป็นตลอดด้วยนะคะ เป็นดกด้วย เห็นมาทีไรก็เห็นเป็นตลอด ชมพู่นะ นู่นข้างบนก็ดกมากเลย เขาปล่อยให้มันสูงเนาะ มาเก็บชมพู่นะ อื้อหือ ดกมากเลย นี่ ดกดก แต่ว่ามันสูงเนาะ มันสูงแล้วต้องเหลือไว้แต่ง่าต่ำๆ มันก็เป็นรุ่นแล้วรุ่นเล่า รุ่นแล้วรุ่นเล่านะ ถ้าเราปลูกไว้ข้างบ่อปลานะ เป็นอาหารปลาได้อย่างดีเลยเนี่ย ชมพู่เนี่ย เป็นอาหารปลาได้อย่างดีเลยนะ คือมันเป็นตลอดเนาะ ชมพู่ เป็นตลอด นี่แหละ เหมาะสำหรับไปปลูกไว้ข้างบ่อปลา เพราะว่าปลากินพืชอย่างปลาตะเพียน ปลานิล ปลา โอ้ นี่นะคะ มะม่วงนะคะ อุ้ย เนื้อเยอะมากเลยเนาะ
หลาย
ป๊าด หอมหอมหอม ซิมแล้วหวานแล้วป่ะ
หวาน หวานเลยนะนี่นะ
หวานเลยป่ะวิว
เออ
ป๊าด หวาน ได้เยอะมาก ได้เยอะมาก
หน่วยมันน่ะนะ
ป๊าด
ป๊าด เนื้อหลายแท้
เนื้อเยอะมากเลยเนาะ เดี๋ยวไปซื้อมาปลูกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวเราไปซื้อพันธุ์นี้มาปลูก มะม่วงแอปเปิ้ลเนื้อมันเยอะ ลูกหนึ่งได้เป็นกิโล เนื้อมันเยอะมากเลย
แซ่บ
หวานไหม
หวาน
โอ้ขนาดเปล่าแล้วยังเหลืออีกเยอะเนาะ
เห็ดเยอะอ่ะ
น้องวิวถ้าจะหิวนะหิวข้าวไป อะไรนะไปกรีดยางมา
ตัดหญ้า
ไปตัดหญ้า
ตัดหญ้าสวนยาง
วิว วิว ลองกองติดดอกแล้ว นี่โอ้ย โอ้ยลองกองติดดอกแล้วจะได้กินลองกองแล้ว บ้าโอ้ โอ้ย จะได้กินลองกองแล้วนี่ลองกองติดดอกแล้ว ฮะ โอ้ ว้าวติดดอกแล้วจะได้กินลองกองแล้ว โอ้ ต้องคอยเอาขูดออกนะนี่ขูดให้ต้นมันเรียบๆเพราะมันจะมีหนอน มันมีหนอนที่กิน นี่เห็นไหมนี่กิ่งนี้นะ เราต้องตัดออกเราต้องคอยดูกิ่งไหนที่มันมีหนอนเจาะเราต้องเอาออกเลยทันที ว้าวดีใจจังเลยลองกองติดดอกแล้ว ทุเรียนก็โตแล้วนะน่าจะติดลูกได้แล้วเนาะแต่ว่ามันต้องสอยใบออกนี่ต้องเอากรรไกรมาหนีบออกนี่ โอ้ ทุเรียนก็ โตแล้ว มันน่าจะติดลูกได้แล้วเนาะแต่ว่าปีนี้ก็ออกดอกนะแต่ว่ามันไม่ติดลูก มันต้องรักษาดีๆ ถึงจะได้กินเนาะ ทุเรียนอายุ1 ปีนะคะ1 ปีเต็มนะคะออกลูกแล้ว FC ไปดูสิ <laughs> ทุเรียนออกลูกแล้วปาด ออกลูกเป็นฟักหอม ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราต้องเอาออกไม่งั้นนี่ไม่งั้นเดี๋ยวยอดหักแน่ๆเลยนี่ ออกลูกเป็นฟักหอม ปาดไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ทุเรียนกำลังจะโตเดี๋ยวจะยอดหักเดี๋ยวมันจะไม่สมบูรณ์1 ปีเต็มที่แม่ดาปลูกไว้เนาะ อันนี้ย่างเข้าปีที่2ถือว่าโตเร็วอยู่นะ เด็ดออกก่อน ไม่ได้ มือมันจับแน่นเลยนะเพราะว่ามันน้ำหนักลูกของมัน มือของมันจะจับแน่นเลย ฟักหอมเราก็อยากกิน ทุเรียนเราก็อยากกิน เพราะฉะนั้นเราก็แกะมือมันออก ลูกมันเอาไว้ฝั่งนี้ก่อน ลูกมันมาไว้ฝั่งนี้ก่อนนะ แล้วเราค่อยๆแกะมือมันออก กิ่งผักหวานก็จะหักแล้วนี่ โอ้ยเนาะ กิ่งผักหวานก็จะหัก ไหนไหนไหน ไหนเกาะตรงไหนอีก มือมันอุ้ย มือมันเกาะแน่นมากเลย ค่อยๆปิดออก โอ้ยเกือบแล้วเนาะถ้าแม่ดาไม่มานะรับรอง หักแน่ๆ ถือว่าโตไวนะ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้ดูแลเนาะ ปลูกไว้ก็ไม่ค่อยได้ดูแล มันก็โตตามธรรมชาติ แต่ว่ามันออกกิ่งแต่ฝั่งทางนี้ ฝั่งทางนี้ไม่มีกิ่งเลย อ้าว แล้วเวลามันติดลูกล่ะ มันก็จะหนักข้างเดียวแล้วเนาะ ก็จะเอียง ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าทำไมถึงมีกิ่งข้างเดียว นี่ข้างนี้นะมีกิ่ง มีกิ่งเยอะเลยนี่ แต่ข้างนี้ไม่มีเลย เอ๊ะ มันเป็นอะไร ทำไมงง ทีนี้ก็ ฟักเราก็จะเอามาไว้ตรงนี้ มันจะได้รับน้ำหนักเบา มันจะได้ไม่ถ่วงมาก ไม่งั้น มิเช่นนั้นมันจะถ่วงมาก มันจะถ่วงมากแล้วมันจะกิ่งผักหวานจะหัก โอ้ นี่ ให้มันไปเลยเนาะ เพราะว่าผักหอมเราก็อยากกิน ให้น้ำหนักถ่วงแต่ลูกเดียว อุ้ย ข้างบนก็มีอีกนะ นู่น นู่น ข้างบนก็มีอีก นู่น ข้างบนก็มีนะ ลูกนี้ก็เอามาไว้ตรงนี้ เอามาเหน็บไว้กิ่ง มันจะได้ช่วยพยุงน้ำหนัก ส้มโอปีนี้ก็ ทำไมไม่ดกเลย ไม่เห็นลูกส้มโอเลยนะ ไปไหนเนาะ ต้นนี้แม่ดาเป็นคนปลูก โตแล้ว ต้นนี้ฝาชีเป็นคนปลูก ปลูกพร้อมกันปีเดียวกันเนาะ ปลูกพร้อมกันปีเดียวกัน แต่ว่ามันดูเหมือนมัน นี่ ไม่ดูแลมันละ หญ้าน่าจะปกคลุม มันก็เลยเป็นแบบนี้เนาะ ว้าว ต้นผักหวานโตแล้วนะ FC เนี่ย ต้นผักหวานที่แม่ดาปลูกโตแล้ว แต่ว่าต้นนี้มันกล่องเนาะ นี่มันกล่องแบบนี้นั่น เอ็น ก็ให้มันกล่องแบบนั้นละ ต้นมะพร้าวก็กำลังโต คือปลูกต้นมะพร้าวให้มันยึดดินไว้ ให้มันยึดดินไว้เนาะ ตอนที่ต้นมันขึ้นใหม่ๆ ที่มันยังอ่อนอยู่นะ เราโน้มถ่วงลงมาเนาะ มันจะได้ไม่หักนะ แต่ว่าอันนี้มันแข็งแล้วมันจะทำไม่ได้ ต้องทำตอนที่มันอ่อนๆ เราก็โน้มถ่วงลงมา มันก็จะได้เป็นทรงพุ่มนะคะ มันก็จะได้เป็นทรงพุ่ม แต่ว่าอันนี้เขาไม่ดูแลมันเนาะ ถ้าต้นมันอ่อนนะ เราย่อมดัดได้ ดัดไปทางไหนก็ได้ ต้นนี้ก็มันลงมาจนได้ดึงขึ้นได้นี่ ตอนนี้นะ อันนี้โน้มถ่วงได้นะ โน้มถ่วงได้ เพราะว่ามันยังอ่อนอยู่เลย สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ ต้นส้ม